ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สาม กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้ก่อนจะได้โกใหม่เมื่อแมนยูเองก็ลุ้นคว้าสติลเลอร์เสริมแดนกลางวันสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยเมื่อก่อนจะได้โกใหม่แมนยูมีโอกาสในการลุ้นคว้าสติลเลอร์เสริมแดนกลางช่วงวันสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดในครั้งนี้เมื่อบิลสื่อดังของเยอรมนีเปิดเผยว่าแมนยูทีมยักษ์หลับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะคว้าตัวอันเจโรสติลเลอร์มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติเยอรมนีในวันปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่เกิดขึ้นโดยก่อนหน้านี้โรเบนอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูต้องการจะเสริมทัพในแดนกลางหลังจากที่เห็นปัญหาตั้งแต่ช่วงปริสั้นแต่ว่าสู้ค่าตัวคาร์ลอสบาเรบาที่ไบรตันตั้งเอาไว้จำนวนหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไม่ไหวนะฮะล่าสุดบิลรายงานข่าวว่าแมนยูเองนั้นก็ได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวอันเจโรสติลเลอร์กองกลางของสตุตการ์ดมาร่วมงานในวันสุดท้ายก่อนจะปิดตลาดช่วงซัมเมอร์วันที่หนึ่งกันยายนแต่ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นในขณะนี้สุดท้ายแล้วแมนยูจึงเดินหน้าในการคว้าตัวเซนเนอร์บราเมนผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมอนาคตไกลมาจากทางด้านของรอยัลแอนต์เวิร์ปแทนด้วยค่าตัวรวมแล้วโบนัสอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์คือประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านบาทเพื่อจะมาแก้ปัญหาแทนที่องเดรโอนาน่าและก็อาร์ชไตน์บายินเดียที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามบิลทิ้งท้ายบอกว่าแมนยูยังคงไม่ล้มแผนในการที่จะคว้าตัวอันเจโรสติลเลอร์มาเติมเต็มในแผงกองกลางและก็อาจจะกลับมายื่นข้อเสนอกันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นนะฮะตลาดช่วงมกราคมอาจจะมีอีกครั้งก็เป็นได้เพราะว่าลูเบนบอกว่าต้องการกองกลางเพิ่มอยู่แล้วก่อนที่ตลาดจะปิดไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูเลือกถูกหรือไม่เผยจุดเด่นจุดด้อยรัมเมนเทียบกับโอนาน่าและก็บายินเดียและก็มาร์ติเนสในขณะนี้ โดยงานนี้เผยสถิตินะครับผมในการพร้อมรับจุดวิเคราะห์เด่นด้อยของเซนเนอร์รัมเมนนายทวารรายใหม่ของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้โดยนำไปเปรียบเทียบกับสองในด่านผีแดงทั้งองเดรโอดาน่าและก็อาร์ชไตน์บายินเดียรวมไปถึงเอเมเรโนมาร์ติเนสอีกหนึ่งเป้าหมายผีแดงที่ล้มแผนในการคว้าตัวไปก่อนที่ตลาดปิดในครั้งนี้นั่นเองนะโดยแมนยูเองเพิ่งจะประกาศในการคว้าตัวเซนเนอร์บราเมนนายทวารในวัย ยี่สิบสาม ปีจากรอยัลแอนต์เวิร์ปมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์เพื่อจะมาแทนที่ขององเดรโอดาน่าและก็อาร์ชไตน์บายินเดียที่ต่างก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังให้กับทางด้านของทัพปีศาจแดงโดยได้ตัดชื่อของเอเบเรโนมาร์ติเนสในครั้งนี้ออกไปโดยเขาได้บอกว่าวันนี้เรานำเสนอสถิติของทั้งบราเมนในด้านต่างๆมากมายมาเปรียบเทียบกับโอดาน่าบายินเดียและก็มาร์ติเนสว่าในด่านชาวเบลเยียมจะดีกว่าในด้านใดใดบ้างในครั้งนี้โดยการนี้ซัมเนอร์บราเมนนั้นสถิติต่อ เก้าสิบ นาทีโดยงานนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น สี่พันห้าสิบ นาทีเก็บคลีนชีท สิบ ครั้ง เปอร์เซ็นต์เซฟ เจ็ดสิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจอยิงลูกตรงกรอบ ห้ จุดสามหนึ่ง ครั้ง เซฟ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ครั้ง เสียประตูไม่นับ โอ จี หนึ่งจุดสองศูนย์ ออกมาตัดบอล ศูนย์จุดสองเก้า เปิดบอลยาวสำเร็จ เจ็ดจุดสามหก ความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตู และโอกาสที่จะเกิดขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสาม ต่อมาจะเป็นทางด้านของฝั่งเอเมริโน มาร์ติเนส ลงเล่นนาทีที่ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า นาที เก็บคลีนชีทไปทั้งสิ้น แปด ครั้ง เปอร์เซ็นต์ในการเซฟ หกสิบแปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เจอลูกยิงตรงกรอบ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เซฟ สองจุดเจ็ดเจ็ด ครั้ง เสียประตูไม่นับ โอ จี หนึ่งจุดสองหก ออกมาตัดบอลอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก เปิดบอลยาวสำเร็จอยู่ที่ ห้าจุดหกสี่ ความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูและก็โอกาสในครั้งนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ส่วนองเดรโอนาน่านั้นงานนี้นาทีที่ลงสนาม สามพันหกสิบ นาที คลีนชีท เก้า ครั้ง เปอร์เซ็นต์ในการเซฟ หกสิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เจอลูกยิงตรงกรอบ สามจุดเก้าหนึ่ง เซฟ สองจุดหกห้า เสียประตูไม่นับ โอ จี หนึ่งจุดสองหก ออกมาตัดบอล ศูนย์จุดสองเก้า เปิดบอลยาวสำเร็จ สี่จุดห้าสาม และความผิดพลาดนำไปสู่การเสียประตูและโอกาสในครั้งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ต่อมาจะเป็นอาร์ไทบายินเดีย นาทีที่ลงสนาม หกร้อยสามสิบ นาที เก็บคลีนชีท หนึ่ง ครั้ง เปอร์เซ็นต์ในการเซฟ สี่สิบแปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เจอลูกยิงตรงกรอบ สามจุดแปดหก เซฟ หนึ่งจุดแปดหก เสียประตูไม่นับ โอ จี หนึ่งจุดแปดหก ออกมาตัดบอล ศูนย์จุดสี่สาม เปิดบอลยาวสำเร็จนะฮะ ห้าจุดห้าเจ็ด ความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูโอกาสนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า สถิติในการที่เปิดเผยออกมาแสดงเห็นแล้วว่าซันเนอร์ บราเมนคือผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้หนักที่สุดในบรรดานายทหารที่ถูกนำมาเปรียบเทียบอีกสามราย โดยในช่วงซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาต้องเผชิญหน้ากับการยิงตรงกรอบมากถึง ห้าจุดสามหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที อย่างไรก็ตามแม้ว่าต้องเจอกับบททดสอบบ่อยครั้ง แต่ว่าบราเมนยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยเปอร์เซ็นต์การเซฟมากถึง เจ็ดสิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในโผในครั้งนี้ โดยที่มาร์ตินเนสนั้นตามมาเป็นอันดับที่สอง ที่จำนวน หกสิบแปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนบาเยนเดียกลับมามีอัตราการเซฟต่ำมากเพียง สี่สิบแปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น นอกจากนี้บราเมนยังสามารถจะเก็บคลีนชีทในลีกได้มากถึง สิบ นัด เหนือกว่ามาร์ติเนสอยู่ที่ แปด นัด ขณะที่โอนาน่าและก็บาเยนเดียรวมกันแล้วทำได้เพียงแค่ สิบ นัดในครั้งนี้เท่านั้น โดยอีกหนึ่งจุดเด่นของลัมเมนก็คือการวางบอลยาว โดยเขาเองก็มีค่าเฉลี่ยการเปิดบอลเข้าเป้าได้สูงถึง เจ็ดจุดสามหก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งเหนือกว่านายด่านอีก สาม รายแบบขาดลอย มาร์ติเนสอยู่ที่ ห้าจุดหกสี่ บายินเดีย ห้าจุดห้าเจ็ด และก็โอดาน่า สี่จุดห้าสาม ขณะที่จุดสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่แมนยูต้องการจากราเมนตอนนี้ คือไม่เล่นผิดพลาดง่ายๆ ซึ่งในด่านชาวเบลเยียมมีค่าเฉลี่ยก่อความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูหรือว่าเสียโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งก็ใกล้เคียงกับโอดาน่าอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แต่ก็เรียกว่าเป็นตัวเลขที่ดีกว่าบายินเดียอยู่มากอยู่ที่ค่าเฉลี่ยที่ ศูนย์จุดสองเก้า ในขณะนี้ แต่ว่าการนั้นนะผมรัมเมนก็มีจุดอ่อนในเรื่องของการออกมาตัดบอลซึ่งเขาคนนี้มีสถิติต่ำกว่าอีกสามรายด้วยค่าเฉลี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ขณะที่มาร์ติเนสทำได้ ศูนย์จุดหกหก ครั้ง บายินเดีย ศูนย์จุดสี่สาม ครั้ง ซึ่งแน่นอนนะว่าสถิติเหล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่นำมาเปรียบเทียบกันให้เห็น ซึ่งก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่จะเป็นการชี้ชะตาในความสำเร็จของรัมเมนที่โอลด์แทฟฟอร์ด แต่สิ่งที่แน่นอนคือเขาจะต้องเผชิญกับการทดสอบครั้งใหญ่ทันที หลังพักเบรกทีมชาติที่แมนยูจะต้องทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ต่อด้วยเจอกับทางด้านของฝั่งเชลซีในขณะนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะฮะกับการเลือกนักอาในทวารที่เรียกว่าดีสุดแล้วที่แมนยูเลือกมาในขณะนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเมื่อเจมี่คาร์ราเกอร์เปิดเผยสาเหตุที่โค้ชอาโมริมไม่ถูกแมนยูไล่ออกแบบที่ไม่ทันตั้งตัวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของแมนยูเองนั้นเรียกว่าไม่ได้เป็นไปตามคาดหวังของแฟนๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลอย่างเจมี่คาร์ราเกอร์เชื่อนะว่าปีศาจแดงนั้นจะไม่ไล่โค้ชโรเบนอาโมริมออกในเวลานี้ ถ้าเขาไม่มีเสน่ห์ดึงดูดใจขนาดนี้ในงานแถลงข่าว และไม่ใช่คนหน้าตาดีขนาดนั้น เขาคงตกงานไปเร็วกว่าที่คาดคิดเอาไว้ตั้งเยอะ เมื่อคุณดูจากผลงานของแมนยูแล้วมันก็แย่มากเลยนะ เจมี่คาร์ราเกอร์ก็ได้กล่าวในงาน The Overlap Fan Debate เกี่ยวกับเหตุผลที่โค้ชโรเบนอาโมริมยังคงคุมทีมแมนยูต่อไป หลังจากที่ออกสตาร์ทในฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ในขณะนี้ โดยโค้ชอาโมริมก็ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักหลังจากที่แมนยูออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ด้วยเหตุนี้ทีมโอลด์แทฟฟอร์ดจึงตกรอบตั้งแต่เนิ่นๆในศึกลีกคัพอังกฤษ เมื่อพ่ายแพ้ให้กับทีมจากลีกดิวิชั่นสี่ของกรินช์วีทาวน์ส่วนในพรีเมียร์ลีกเองทีมของบริเวณอาโมริมโค้ชของทีมจบอันดับที่เก้าหลังจากที่ผ่านไปสามรอบ โดยชนะเพียงแมตช์ที่โชคดีกว่าในการพบกับเบิร์นลีย์ในครั้งนี้เท่านั้นโดยปีศาจแดงพ่ายให้แพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลและก็เสมอกับฟูแล่มสองเกมแรกในลีกสูงสุด แม้ว่าพวกเขาจะใช้เงินไปมากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ก็ตามที โดยมีเสียงเรียกร้องมากมายให้โจเซ่ มูรินโญ่ กลับมายังโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้ง เขาทำงานเพื่อเงิน เขามีไอเดียมากมาย แต่เขาคือผู้ชนะนะ เราจดจำตำนานไบรอันคลัฟอยู่เสมอ และเพราะว่าเมื่อเขาพูดคุณต้องฟัง เพราะเขาเป็นผู้ชนะ ปัญหาของบรูเบนอาโมริมก็คือเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการแถลงข่าว ถ้าเขาชนะ เราทุกคนจะคิดว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เจมี่คาร์ราเกอร์ได้กล่าวถึงงานที่ยากลำบากของอาโมริม ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่เหมือนกับทางด้านของฝั่งเอมมานูเอลเปอร์ติส เชื่อว่าอนาคตของอาโมริมจะถูกตัดสินโดยที่แมนยูหลังจากที่ซีรีส์ฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนกันยายนจบลง ผมคิดว่ารูเบนอาโมริมนั้นเป็นคนที่ดีมาก เขายังคงเป็นโค้ชที่ดีมาก แต่เขากำลังเจอกับฝันร้ายเหมือนคนอื่นๆเขา ที่กำลังจะเจอกับฝันร้ายบนม้านั่งสำรองของแมนยู เปอร์ติชได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ